รุก!
Channel.
ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่รักแล้วก็ ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นำเกมการเล่นของ AI กับผู้เล่น PlayOK มาฝากกันเช่นเคยนะครับ สำหรับเกมกระดานนี้ AI นั้นเป็นหมากสีขาวนะครับ ส่วนหมากสีแดงนั้นยังเป็นของผู้เล่น PlayOK นะครับผม ในกระดานนี้จะมีรูปแบบการผูกหมากแบบไหน แล้วก็รูปแบบการถอดหมากแบบไหนเข้าโจมตีกันเราไปเริ่มรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ AI เปิดกระดานก่อนด้วยการ เลือกเดินเม็ดขึ้นมาครับ ฝั่งผู้เล่น PlayOK เลือกเดินเบี้ยหน้าโคนขึ้นมาครับ AI ยันขึ้นไป นะครับ เปิดโค้งเบี้ยขนาดนี้ ฝั่งผู้เล่น PlayOK จะเลือกเล่นเป็นม้าขวาหรือเปล่าครับ เราจะได้เห็น ม้าขวาปะทะม้าซ้ายหรือเปล่าครับสำหรับกระดานนี้ ดูว่าทั้งสอง ท่านจะผูกหมากกันแบบไหนให้เราได้ศึกษากันครับ เดินโคนขึ้นมา โอ้โหรูปแบบการผูกหมาก ของทั้งคู่ก็ เริ่มมีความเหนียวแน่นขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เอาละครับโดดม้ามาครับสำหรับ AI โยกไปเล่นริมกระดานครับสำหรับ AI กับผู้เล่น PlayOK เปิดฉากกันริมกระดานเลยครับจังหวะนี้ AI ไม่ใช้เบี้ยกินนะครับใช้เรือกินขึ้นไป ปูสามเบี้ยขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI กินตัดขึ้นไปครับ AI กินตัดกลางเข้าไปเลย เอาละครับเริ่มมีการ แลกกันเกิดขึ้นบริเวณกลางกระดานครับ ขึ้นขุนขึ้นมาเสริมกำลังรบครับสำหรับ AI ไล่ม้าครับ ม้าอยู่ไม่ได้ครับกลับไปที่เดิมครับ รูปแบบการผูกหมากของฝั่งผู้เล่น PlayOK ค่อนข้างที่จะแน่นแฟ้นมากนะครับ ดูว่า AI จะ ถอดหมากเข้าไปได้ยังไงนะครับ เอาละครับ เดินมาขึ้นมาเทียมครับ AI ถือว่ามีความสูสีกันนะครับสำหรับ การผูกหมากของทั้งคู่นะครับ เรามาดูการถอดหมากของทั้งคู่ว่า จะ ได้เปรียบเสียเปรียบกันยังไงนะครับ เอาครับเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา ฝั่งผู้เล่น PLK ก็เริ่มที่จะ ถอดหมาก AI นะครับ AI กินเข้าไปเพื่อแลกเรือครับโอ้โหจำเป็นต้องแลกครับ AI โอ้เริ่มบุกเข้ามาทางปีกขวาของกระดานนะครับ เอาละครับดูว่าฝั่งผู้เล่น PLK นั้นจะ รับมือการถอดหมากของ AI ได้ยังไงครับ AI บุกอย่างต่อเนื่องครับ โถมบุกอย่างต่อเนื่องด้วยการ กินโคนตัวนี้เข้ามาแลกครับกินโคนนี้เข้ามาแลกนะครับ เอาโคนมาต่อกันเลยทีเดียวนะครับ AI โดดม้าตัวนี้ขึ้นมา เอาละครับ AI จะ โชว์หมัดเด็ดยังไงให้เรารับชมครับสำหรับกระดานนี้ ดูว่าผู้เล่น PLK นั้น จะแก้หมาก AI ได้ไงครับ เอาละครับ เอาละครับไล่มาครับ ถอยกลับครับสำหรับ ผู้เล่น PLK AI เริ่มขยายหมากขึ้นมาบริเวณปีกขวาของกระดานนะครับ ฝั่งผู้เล่น PLK ก็พยายามบุกเข้ามาทางปีกซ้ายของกระดานนะครับ ต่างคนต่างบุกนะครับ สำหรับกระดานนี้ เอาครับ ลุกเข้ามาหนึ่งทีครับ สำหรับผู้เล่น PLK ที่นี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความสูสีนะครับ กับ AI เหมือนกันนะครับ เอาละครับ ถึงจุดนี้ก็ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับผม ดูสูสีกันมากนะครับสำหรับ AI กับผู้เล่น PLK ทั้งรูปแบบการผูกหมากแล้วก็ การถอดหมากนะครับ ดูว่า จะโชว์รูปแบบการถอดหมากแบบไหนให้เรารับชม นะครับสำหรับ EP นี้ ลุกหนึ่งทีครับ AI โอ้โห เรือหลุดอย่างนี้ เรือขาดครับจังหวะนี้สำหรับผู้เล่น POK ครับ แหมพลาดนิดเดียวเองนะครับน่าเสียดายมาก อุตส่าห์ ครับได้มาครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้โห สูสีกันจริงๆครับสำหรับกระดานนี้ มันนะครับ AI ได้ กินเม็ดฟรีครับจังหวะนี้ ลุกไปหนึ่งทีครับ ถือว่าผู้เล่น POK ท่านนี้สามารถกดดัน AI ได้อยู่นะครับเนี่ย เอาละครับ ดูว่า ทำยังไงกันต่อครับลุกไปหนึ่งที โอ้โห เบี้ยหงายมาสองตัวแล้วครับ สนุกเลยครับอย่างนี้ AI กินตัดกันไปเลยครับ เพื่อลด กำลังการบุกของฝั่ง ผู้เล่น POK นะครับ ฝั่งโอเคเลือกเดินม้ามาตำแหน่งนี้ครับ AI เดินเรือมากดไว้เลย โอ้โหแสบจริงๆ เอาม้าแลกโคนครับจังหวะนี้ ลุกไปหนึ่งทีครับ เอาครับขุน มานี่ครับ มาผูกกันไว้ครับสำหรับ หมากแดงของฝั่งผู้เล่นโอเคนะครับ เสริมเกมรับก่อนครับเอาครับ เดินม้ามาลุกครับ โอ้โห AI พยายามบีบ พื้นที่เข้ามาหาขุนของฝั่งผู้เล่น POK นะครับ ก็ขอไปครับเดินโดนม้ามาตายนี้นะครับ AI เลือกจังหวะนี้กินตัดเข้ามาเลยครับโอ้โห เอาละครับ ม้าอยู่อย่างนี้ แล้วขุนกับเรือนี่อยู่ลักษณะนี้นะครับ AI นี่ สามารถทำรุกจนได้สบายมากนะครับเหลืออีกตาเดียวนะครับ คงจะมาไม่ทันนะครับสำหรับม้าของฝั่งผู้เล่น PlayOK ครับ AI ก็ทำรุกจนที่ตำแหน่งนี้นะครับผม ก็จบกันที่จุดนี้นะครับผมก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สนุกสนานนะครับผม ก็ถือว่ามีความสูสีมากนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ท่านนี้สามารถ สร้างรูปแบบนะครับในการเข้า ทำแต้ม AI ได้นะครับผม แล้วก็เป็นการสร้างรูปแบบการผูกหมากที่เหนียวแน่น ให้พวกเราได้รับชมกันนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK นะครับแล้วก็ AI ก็สร้างรูปแบบการถอดหมากของฝั่งผู้เล่น PlayOK ได้ สนุกสนานนะครับสำหรับกระดานนี้นะครับ ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น PlayOK ทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์เกมหมากรุกที่ดีแบบนี้ทิ้งไว้ให้พวกเราที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยเอาไว้รับชมเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยด้วยนะครับผม สำหรับผมก็ต้องขอ ถ้าเพื่อนๆชอบหมากรุกกระดานนี้ก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการหาคลิปดีแบบนี้แล้วก็ทำคลิปดีๆนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆไปนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆที่จะ มีในครั้งหน้านะครับผม สำหรับรุก Channel ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.